สบายดีมื้อนี้น้องจะมาว่าเกี่ยวกับประเทศมาเลเซียประเทศมาเลเซียตั้งอยู่ในเขตเ้นศูนย์สูตรประกอบด้วยดินแดนสองส่วนมีเนื้อที3ามแสนสามามกิโลตาเมตรมีเมืองหลวงซอวากวัลาลำเป๋มีประชากรประมาณ32สอล้านเจ็ดแสนแปดหมืนคนธงชาติมาเลเซียมีสีสีคือสีแดงและสีขาวหมายถึงสถานะอันเสมอภาคของรัฐสมาชิกสิบรัฐ ดาวสีเหลืองสิซีแจหมายถึงความเป็นเอกภาพในรัฐด,ดังกล่าวทั้งหมดวงเดือนหมายถึงาศาสนาอิสลามสีฟ้าหมายถึงความสามัคคีของมาเลเซียศาสนาส่วนใหญ่นับถือาศาสนาอิสลาม สกุลเงินทีใ่ไซแมนลิงกิตเทียบใส่เงินกีบแมนหนึ่งลิงกิตเท่ากับ3,769กีบภาษาทีใไ้แมนภาษามาเล์หรือที่รู้จักกันทั่วไปว่าบาฮาซามาลายูมีนายกรัฐมนตรีซอว่าอิสมาอิลซับลีโยกบประเทศมาเลเซียมีภูมิอากาศเขตห้อนทั้งแผ่นดินใหญ่แหลมมาลา มีโมรสสมผัดผ่านระวางเดือนพฤศจิกาเดือนมีนาะอาหารประจำซาติเอินวานาสิเลอม,มักดอกไม้ประจำซาติแมนดอกสบาสุดประจำซาติผููซายเอินวาบาจูมาลายูส่วนผูหญิงเอินวาบาจูกุลุงขอบใจเทียบส้มแล้วฟัง